สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Life Good Channel นะครับวันนี้อยู่กับผมนิวนนท์เมธนะครับกับรายการ Does It Really Work นั่นเองนะครับรายการทดลองเชิงสร้างสรรค์สนุกๆนะครับที่จะพาคุณผู้ชมนะครับเข้ามาทำการทดลองกับพวกเรากันที่นี่เลยนะครับกับเรื่องราวต่างๆที่อยู่ใกล้ๆตัวของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเรื่องของกลิ่นปากเนี่ยนะครับถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าถ้าใครเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากเนี่ยนะครับรับรองว่าคนรอบตัวของเราเนี่ยจะหายไปทีละคนสองคนอย่างแน่นอนเลยนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับปัญหากลิ่นปากเนี่ยนะครับเป็นปัญหาที่ทำให้เราเนี่ยเสียบุคลิกภาพได้อีกด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนิวนนท์เมธคนนี้เนี่ยเลยไปเสาะหาถึงวิธีดีๆมานะฮะในการกำจัดกลิ่นปากมาฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองนะครับถ้าอยากรู้กันแล้วนะครับว่าทำยังไงบ้างเนี่ยนะฮะไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับไปชมกันเลย แล้วตอนนี้นะครับกลับมาสู่ช่วงของการทดลองกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นต้องมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับว่าวันนี้มีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับวันนี้นะฮะมีอยู่ทั้งหมด2อย่างด้วยกันนะครับเริ่มที่อย่างแรกก่อนเลยนะครับนั่นก็คือมะนาว1ลูกนั่นเองคุณผู้ชมครับเอามาฝานนะฮะเป็นแว่นๆแบบนี้เนี่ยนะครับให้เราพร้อมที่จะบีบได้เลยเนี่ยนะครับและอย่างที่2นะฮะอย่างต่อไปของเรานะครับนั่นก็คือ นี่เลยคุณผู้ชม น้ำเปล่า1แก้วธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองนะครับจะเป็นน้ำเปล่าต้มหรือจะกรองหรือจะเป็นน้ำกรดหรือเป็นน้ำขวดอะไรก็ได้นะฮะขอให้มันดื่มได้แล้วก็สะอาดเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนั่นเองนะครับเอาละครับน้ำเปล่า1แก้วแบบนี้เนี่ยนะครับกับมะนาวของเรานี่นะฮะจะมาช่วยให้เรานะครับมีลมหายใจที่สดชื่นขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยถ้าอยากรู้กันแล้วมาเริ่มต้นทดลองกันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นนะครับต้องมีการเทสลมหายใจของเราซะก่อนนะฮะว่ามีผลของกลิ่นเนี่ยยังไงบ้างนะครับ คุณผู้ชมครับกลิ่นมันนวลๆไงบอกไม่ถูกนะฮะมันหนึบๆในปากนะครับกลิ่นมันก็แปลกๆคุณผู้ชมครับไม่ได้นะฮะวันนี้ที่ผมมีนัดสำคัญซะด้วยนะครับกับสาวๆนี่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะปล่อยเอาไว้ไม่ได้เด็ดขาดคุณผู้ชมครับขั้นตอนแรกของเรานะฮะให้เรานำเอามะนาวนะครับที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับมานะฮะขั้นต่อไปให้เราค่อยๆบีบน้ำมะนาวเนี่ยนะครับลงไปในน้ำเปล่าที่เราเตรียมเอาไว้นั่นเองคุณผู้ชมนี่นะครับบีบลงมาบีบเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เอาช้อนคนนะฮะขึ้นมานะครับทำการคนน้ำมะนาวของเราเนี่ยนะครับ ให้เข้าๆกันไปนี่นะฮะ สังเกตนะครับเนื้อมะนาวนะครับจะลอยเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมเต็มแก้วไปหมดเลยนะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้ใครชอบทานเปรี้ยวอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับใครทานเปรี้ยวไม่เก่งเนี่ยนะครับกั้นใจนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะแล้วก็ดื่มน้ำนี้ให้หมดแก้วนั่นเองคุณผู้ชมแบบนี้ครับ1 2 3โอ้โหคุณผู้ชมครับ น้ำตาจะเล็ดอร่อยเหลือเกินนะครับน้ำลายนี่แตกออกมาเลยนะครับเปรี้ยวจริงๆคุณผู้ชมครับ โอเคครับกินไปแล้วนี่สดชื่นตื่นนอนอีกครั้งนะครับแต่กลิ่นปากของผมเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเทสก่อนละกันคุณผู้ชมครับ กลิ่นมะนาวหอมชื่นใจโอ้โหคุณผู้ชมครับกลิ่นหอมขึ้นนะฮะเป็นกลิ่นสดชื่นนะครับเหมือนน้ำมะนาวเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าน้ำเปล่าของคุณนะยิ่งเป็นน้ำเย็นๆด้วยแล้วเนี่ยนะครับร่างกายเนี่ยจะสดชื่นขึ้นมานะครับหน้าตึงเลยนะฮะแล้วก็ลมปากเนี่ยหอมสดชื่นอีกด้วยนะครับสุดยอดไปเลยวิธีนี้คุณผู้ชมครับสรุปเลยก็แล้วกันนะครับว่าวิธีนะครับทำให้ลมหายใจของคุณนะครับมีกลิ่นที่สะอาดสดชื่นนะฮะทำได้ไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่เราเนี่ยนำมะนาวมาลูกหนึ่งนะครับฝานมันนะฮะแล้วก็บีบน้ำมะนาวเนี่ยลงไปในน้ำเปล่าหนึ่งแก้วที่เราเตรียมเอาไว้นะครับหลังจากนั้นคนให้มันเข้ากันแล้วก็ทำการดื่มให้หมดแก้วเลยเนี่ยนะครับเพียงแค่นี้นะครับร่างกายของคุณนะครับก็จะสดชื่นขึ้นมาเพราะว่ากลิ่นปากที่หอมสดชื่นตลอดทั้งวันเลยนั่นเองครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ากลิ่นปากของเราเนี่ยนะครับมันเกิดมาจากอะไรกันนะฮะกลิ่นปากนะครับมันก็เกิดมาจากการที่เชื้อแบคทีเรียนะครับแล้วก็สิ่งมีชีวิตเล็กๆบางชนิดนะครับที่อยู่ในปากของเราเนี่ยนะครับมันทำการย่อยสลายนะครับไอเศษอาหารต่างๆนะฮะที่เรากินเข้าไปในปากของเราเนี่ยนะครับหรือแม้แต่กระทั่งมันย่อยสลายเอาพวกเจ้าเศษเยื่อบุในช่องปากของเราเนี่ยนะครับไปด้วยนะครับซึ่งพอมันย่อยสลายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่ตามออกมานะฮะก็คือสารบางอย่างที่มีกำมะถันเป็นส่วนประกอบอยู่นั่นเองนะครับซึ่งจะมีกลิ่นคล้ายๆกับไข่เน่านั่นเองคุณผู้ชมครับและช่วงเวลาที่เรานะครับจะมีกลิ่นปากเนี่ยแรงที่สุดเลยของวันนะครับนั่นก็คือช่วงที่เราตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งวิธีแก้นะครับก็ง่ายมากๆเช่นเดียวกันนะครับก็คือเรานะครับจะต้องดื่มน้ำเปล่าเนี่ยนะครับให้เพียงพอกับร่างกายตลอดทั้งวันนะครับและหลังตื่นนอนขึ้นมานะครับให้เราเนี่ยรีบไปบ้วนปากเลยนะครับด้วยน้ำเปล่าหลายๆครั้งนะครับและดื่มน้ำตามประมาณ 2-3 แก้วก็โอเคแล้วล่ะครับและคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าอาหารบางชนิดเนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยมีกลิ่นปากที่แรงกว่าปกติซะอีกนะครับ นั่นก็คืออาหารประเภทกระเทียมและก็หอมนั่นเองนะครับซึ่งกระเทียมและหอมเนี่ยนะฮะจะทำให้เรานะครับมีลมหายใจมีกลิ่นปากเนี่ยนะครับที่เป็นกลิ่นหอมกระเทียมเนี่ยนะครับนานถึง72ชั่วโมงด้วยกันหรือว่า3วันเต็มๆนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครเนี่ยนะครับมีนัดเดทสำคัญนะฮะนัดคุยกับผู้ใหญ่นะครับนัดคุยธุระปะปังเนี่ยนะครับแนะนำนะครับให้งดกระเทียมและก็หอมไปนะฮะก่อนล่วงหน้าสัก3วันก็จะดีมากๆเลยนะครับทำได้ง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับเราก็จะมีกลิ่นปากที่หอมสดชื่นและก็มั่นใจไปตลอดทั้งวันแล้วละครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมเวลาของผมในวันนี้นะครับก็หมดลงอีกแล้วนั่นเองนะครับกลับมาเจอกับผมนิวนนท์เมธคนนี้ได้ใหม่ที่นี่เลยครับกับรายการ Does It Really Work นั่นเองนะครับหรือคุณจะสามารถรับชมสาระดีๆของรายการเราเนี่ยเพิ่มเติมได้อีกมากมายเลยนะครับที่ www.mthai.com/lifeschool นั่นเองนะครับส่วนครั้งต่อไปเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากกันอีกนั้นนะฮะต้องรอชมพร้อมๆกันแล้วกันแต่ในวันนี้นิวขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ